ดูนะพี่หนู
อ่า
ดำเนินหนักหนูกันนะ
วันนี้น้องพลอยพาพ่อมาดักหนูด้วยนะ
ดักหนูด้วย
จ้าจนจะค่ำเลยจะได้ไหมเนี่ย
เงียบ
อืมดูบรรยากาศทุ่งนา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เฮ้ยแม่อยู่นั่นแน่
เริ่มจะมืดแล้ว
แม่ดูนั่นดิแม่เหมือนทะเลอะ
อืม
เหมือนภูเขาเลยนะแม่
แม่ดูนาข้าวเหรอ
ดูนาข้าวขวัญ
อืม
อืมบูดแล้ว
ดู
ดู ใส่บ่วง
อันนี้บ่วงอะไรเขาเรียกบ่วงอะไร
กับซิ่ง
กับติ้ง
กับซิ่ง
อืมบ่วงซิ่ง
บ่วงซิ่ง คนซิ่งไหม
อ่ะไม่จะเดินทางก่อนเดินทางหรือเปล่าเน
แล้วคนซิ่งไหม
ไป
อะ
ไป
ให้กุญแจมายัง
กุญแจรถนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะมาตักหนูกันเด้อพี่พี่ก๊อต
อืม
ตักหนูแล้วก็กลับบ้านเด้อ
นะ
มา
เดินทางกันต่อ
ไปต่ออืม
เดินทางกัน
ว่ามันจะมีทางหนูไหม
หนูน่ะ
มีไหมน้องพลอย
มีดิเจน่าจะไม่มีนะมันเข้าไปน้ำอ่ะ
อืมไปเลยไปเลย
ดูหนู
เดินไปเลยเดินตามพ่อไปเลย
แม่เดินตามหนูมาดิ
ก็เดินตามอยู่นี่ไง
อ่ะอ่ะเข้าทางนี้
มาดูสิ ดูสิได้แล้วหนึ่งที่ไปดูสิ มันจะมีไหมทางหนู
รู้เลย
โอ้เนี่ยนะ
อืมนี่เลยนี่เลย
นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
ดูมันเดี๋ยวดักหน้ารูเลยอ๋อ
รูมัน
อืม
แล้วเราก็จะมาดักตรงนี้
นี่ก็รูมันข้างล่าง
อันนี้ก็รูมัน
อืม
รูเข้าหรือรูออก
รูออก
รูออก
แล้วก็รูออก
แล้วรูเข้าอยู่ตรงไหน หรือรูเดียวกัน
อยู่ด้วยเข้าได้หมดเข้าออกได้หมด รูหลอก
ดูดิข้าวเขากำลัง อันนี้เขาเรียกอะไรข้าวอะไรเนี่ย
อุ๊ยแม่รถเราจะหายเนี่ย
ตั้งรวงเหรอ ใช่ไหม
เดินทางเดินทาง
อืมอย่าเหยียบดูอย่าเหยียบอย่าเหยียบรูมัน
รวงข้าวใช่ไหมเนี่ย
อย่าเหยียบรูมันนี่ นี่ ดักนี่ด้วย นี่รูออกด้วย นี่รูนึงนี่ สองข้างเลย
อื ม
แม่เหยียบรูมัน
อยู่แล้วเนี่ยไม่ไปอยู่ดูต้นพุ่งเลย
พุ่งออกมาเจอเน่
อืม
พุ่งออกมาเจอเน่ จุ่มจูดแม่งเลย
นะ
ใช่ป๊าป๊าจุ่มจูดเลยแล้วก็ขี้มูกไหล ขี้มูกไหลอยากกินคน ไม่ได้ยังล่ะ ไปเดินทางกันต่อได้ยังน่ะ
เดี๋ยวสิ
ยัง
เดี๋ยวสิ ดักตรงนี้ก่อนสิ
โอ้ย
ดูสิ
ดูหนูก่อนหนูดูไหน แม่จ๋าหนูเล็ก หนูเล็กมันน่าจะอยู่ตรงนู้นน่ะ หนูเสียงป่า ตอนข้าว
ดักข้างบน ทำอย่างนี้
ตอนข้าวขา ไปได้ยังขา
อืม อ่ะ
ฮะ ป่าเมียมาเลย
นะนี่
ป่าเมียไปไหนอีกอะ
ป่าเมียมาเลยป่าเมียไม่ได้อาย
เหรอ
ใจปะใจปะแต่นี่ไง
เหรอ
อืม
มาดักหนูเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวนะเนี่ย อ่า
หนูร้องเพลง
นะแล้วก็เอาบ่วงมันไว้หน้ารูอย่างเงี้ยนะ
แล้วแต่เหตุการณ์ ว่า
เราดักมันไว้ตรงนี้ปุ๊บมันออกตรงนู้นนะ <laughs> อ่า
แต่มันก็ออกวันนี้แล้ว
เอ๊
ฝ่าเมียมาเลยฝ่าเมียมาเลยอายใจปะใจปะ
เตะนะ
เอ๊ เสร็จ
เฮ้ย
มีเป็นรอยออกด้วย
เออ
ขอกหัว
มัน ออกด้วย
ไป
เดินทางกันต่อ
ไปดูกันต่ออืม เดินทางกันต่อ เฮ้ยเสียงอะไร
หรือว่าหนู
เสียงกบหรือเปล่า
นะ ฮะ
กบ
จะไปยังไงอ่ะ
เดินตามไป
ได้เดินยังไง
เดินบนท่อไง อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บไป
อ่ะไม้อ่ะ ในไม้จะออกยังไง
มา
ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยหนูหน่อย เปียกเกินแบบตา เดินทางก็ไม่ได้
อืม
เฮ้ย
ดูเบลอเลย
อือ
อืมอืม อืมนี่ไง อืมมีใครมาดักจริงๆวะเนี่ย ไม่ผิดบ่อย ครับทางมัน ยังไงก็ไม่เหลือครับ ไม่จิก
แม่ ดูใหญ่
ต้องมายาม
แม่หนูจะตกโลกมันเนี่ย
ไม่ใส่ขายาวมาน่ะนะ
วิรูนั้นก็เป็นของมันจริงด้วย
อืม ดูทุ่งนา เริ่มจะ ค่ำแล้ว
โอ้ ดูนั่นดิสวยอ่ะ
โอ้
พระจันทร์นอน หลับอยู่
บรรยากาศทุ่งนายามเย็น ยามค่ำ
อุ๊ย
โพเพ
โพเพ
เออ
โอดกลับ
เงียบกริบ มีแต่เสียงจิ้งหรีด
นะครับ
อ่าดูกัน
เราดูทางไปอย่างนี้นะครับ มีใครมาดักจริงๆมันบอก ดักให้หน่อยหน่อย
อ๋อเจ้าของนาเขาบอกให้มาดักให้หน่อย
ไอ้สิทธิ์นะ
อืม
ไอ้สิทธิ์ไอ้เพื่อนฉันน่ะ
อืม
น้องพี่เล่อะ พี่ฮอตอ่ะ นี่
อุ้ยหนูจะลง
รู้จักรู้จักไอ้สิทธิ์หรือ น้องไอ้ น้องน้องพี่เล่ หมู่สี่ นี่ นี่ทางออกมันนะครับ
อ่ะไปดู อีกทางอึ๊บอึ๊บ
นี่คือทางออกมันนะครับ
ดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้จะได้แล้ว
นี่คือทางออกมันนะครับนี่นี่ รูนี่มันรูหลอกเดี๋ยวดักหน้ารูดู
นี่รู้หลอกรู้จริงด้วย ฉลาดจัง
แต่รูนี่รูหลอกไอ้รูจริง นี่รูหลอกรูใหญ่นะ
หนูนาสมัยนี้ไม่ใช่ขี้ๆแล้วนะ
แม่จ๋าแม่
มีการทำรูหลอกอีกต่างหากนะ
แม่จ๋าปักกี้หนูเห็น
ไม่ใช่ว่าจะจับมันกินได้ง่ายๆนะสมัยเนี้ย
จับมันกินเลย
รูเปลวเรียกรูเปลวรูหนี
เออ อืม
มันเหมือนที่หนูได้ดูใน
อืม
ยูทูบ เลยนะ
อุ๊
อืม
เฮ้ยเกือบแม่แม่เกือบตกคะนา
ตกไปเลยแล้วก็นอนเลย
<laughs>
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวหนูจะเอาหมอนแล้วหนูจะนอนกับแม่ด้วย
อืม
โอเคไหม
กลัวผี
กลัวผี
อืม
เอาไฟไปด้วยดิ
อ่ะดูก่อน
กลัวผีก็เอาไฟไปด้วยดิดิ เฮ้ยเฮ้ยมันจะออกมา
อืม มันใช่ผ้าเหรอ
ปลาเมียมาเลยปลาเมียไม่ได้หายใจปะ ใจปะ ปลาเมียมาเลยปลาเมียไม่หายใจปะ
อ่าได้อีกหนึ่ง
ใจปะ
ก็ต้องจะเป็น
เอาเล่นลูกไม้มันนะ
ว่า มันออกตรงนี้หรือเปล่า
เดินทางมานู่นเลยเหรอนั่นน่ะ
ทางมันลงไปนู่น ดักหน้า
เดินทางมาทางนู้นเลยเหรอ
แสดงว่าแถวนี้เยอะนี่นี่นี่มันบอกคันนี้คัน
อืม
คันนี้แล้วพี่ไอ้มันไปดักเลย เพราะอย่าไปโดนเด็กไอ้กลับนะ
แล้วจะออกยังไงหนูอ่ะ หนูจะออกยังไง
อย่าไปจับมันนะ อย่าเดินมั่วเอาเออยู่เฉย
แล้วหนูจะออกยังไง
หลังมันต้องมาต้องกลัวมา วุ่นวายจังเลยวะ
แม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออมาให้กำลังใจเนาะ
ช่วยหน่อยแม่ ช่วยหน่อย แม่ช่วยหน่อย
เอา
เออ
อยู่เฉย ทำได้นะบ่ากับดักซิ่ง
เดี๋ยว
ทำไม่ตรงไม่อะไรมันก็ ไม่ติดนะ
อุ้ยเอาแล้วคันแล้ว
เหมือนเครียดเหรอ
อืม
เออ
แอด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  ดู
เรามาดักหนูกันนะครับ วันนี้เราทำกันแล้วนะครับ ปิ้ว
มา
ไป ไปต่อ ทางนี้ลงไปทางนี้
อย่าจับอย่าจับเอาไอ้ ปล่อยมันจะดีดสตดีดขึ้นมาหาตานั่นน่ะ ไปอยู่รถได้แล้วมั้งคันนี้ ป้าว่า
ไปไหม ไม่ไป
หนีขึ้นมานี่ มันขึ้นมานี่มันลงมานี่นี่รอยทางมันเห็นไหมนี่ นี่นี่ ทางมันแหวกเดินอยู่ นี่เดินไป
ดูไม่เป็น
นี่ นี่ นี่ไปแล้ว
นี่นี่อะไร
<laughs> นี่นี่อะไร นี่นี่คือรูน่ะรู
นี่
หนูไง
ไม่มี ไม่มี
คัน
คัน คันแล้ว
เริ่มคันแล้ว
โอ้กำลังใจ
ได้แล้ว
มาให้ กำลังใจหรือมาเป็นภาระเขาไม่รู้เนี่ย
อุ๊ย
อุ้ย
คันไม่ไหว
นู่นพ่อไปนู่นแล้ว
คันนะ ไปถึงนู่นแล้ว
ไปจะไปทางไหนต่อ อ่ะ เราไปต่อไม่ไหวแล้ว
ไปพอแล้ว
เพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้ว
ไปอยู่กับลูกไป
ไป
บนรถอะไป
ไม่
ไป
ไปให้มีอยู่รถ
เอา
จบคลิปแค่นี้ บ๊ายบายกับน้องพลอย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ ว่าพ่อจะได้กี่ตัว
เย้
ไปไป
หรือจะได้กลับกลับบ้าน
รอบนรถ